นี่ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านมาลีรัตน์ทั้งสองด้านเนาะค่ะ ระยะทางก็หกสิบเมตร ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ กับสมเด็จ พระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ได้เคยเสด็จผ่านสองรอบ ในวันที่ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเสด็จจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสี ไปวัดเกาะแก้ว แล้วก็เสด็จจากวัดเกาะแก้วไปวัดป่านาโศกฮัง ครอบครัวมาลีรัตน์นี่ก็ปลาบปลื้มดีใจหลายนะคะ บ่มีที่สิ้นสุด เอามาเบิ่งแล้ว เอามาเบิ่งอีก ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา จนมาฮอดมื้อนี้ก็ยังเบิ่งคือเก่านะคะ ด้วยความปลาบปลื้มว่า พระองค์ท่านทั้งสองได้เสด็จผ่านหน้าบ้าน เป็นระยะทางตั้งว่าหกสิบเมตรเนาะ ค่ะ